องเขาน่ารักมากนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าใครจะซื้อรถ กับน้องรัตตี้เชียร์ค่ะเชียร์
Lên từ sáng tàu xe thìก็ติดต่อหาน้องรักได้เนาะศูนย์ฟอร์ด
น้องรัตตี้บริการดีมากค่ะ เลือกน้องรัตตี้ดีค่ะ ดีที่สุดค่ะ
คุยง่ายครับแบบอยากได้อะไรก็จัดได้ตามขอเลยส่วนลงส่วนลด
บริการดีมากครับผมนี่คันที่2แล้วครับผม
โหดีมากเลยครับ น้องช่วยประสานงานติดตามเรื่องเอกสารเรื่องอะไรดีครับ
เยี่ยมมากครับ
ให้กี่คะแนนดีคะพี่เต็ม10
10เต็ม10เลย
โอ้
พี่รัตตี้บริการดีมากครับผมก็
พี่รัฐก็น่ารักครับ มีการ
คุณรัฐก็บริการดีครับ ครับ
บริการทุกอย่างประทับใจมากๆค่ะ
ดีมากเซลล์ก็ สุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ การบริการเป็นเยี่ยมครับ
จุดันไม่เกรงใจใครไปกับ Ford Ranger คันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้องรัฐค่ะ ที่ปรึกษาการขายจาก Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 แล้ววันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford พระราม 5 ค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดวันนี้นะคะ น้องรัฐจะพาคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถส่งมอบหล่อๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นรถส่งมอบรุ่น Ranger DBL XLS 2.0 ลิตร 6 AT นะคะ เป็นตัวขับ 2 และก็เป็นตัวเกียร์ออโต้ยกสูงของเราได้เองค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้เลยนะคะ ของรุ่น Ford ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะเราออกแบบนี้นะคะ เป็น 4 ประตูด้วยสงวนราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อกับน้องรัฐค่ะ ราคานี้น้องรัฐไม่ขายนะคะ น้องรัฐขายเพียงราคา 799,000 บาท เท่านั้นค่ะ อีกครั้งนะคะ ราคา 799,000 บาท เท่านั้นค่ะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแรงม้านะคะ 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันค่ะ และสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งดับรถ สตาร์ทรถ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ แล้วก็เช็ค location ตัวรถนะคะ สามารถจองคิวเข้าศูนย์ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถคนสั่งส่งมอบของคุณลูกค้าคนสำคัญ เดี๋ยวน้องรัฐจะพามาดูนะคะ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้าง คันนี้แต่งเรียกว่าแบบรอบคันมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มที่จุดแรกนะคะ คันนี้ค่ะลูกค้า request น้องรัฐมาเลยนะคะ ว่าน้องรัฐพี่ขอเป็นชุดแต่งวิกเตอร์ แล้วก็ขอหล่อๆรอบคัน แล้วก็ขอยกสูงด้วยนะคะ คันนี้ค่ะด้านหน้านะคะมาดูที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะ ในเซตของตัววิกเตอร์นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ ทรงใหม่เลยนะคะตรงนี้หล่อๆนี้เลยมาพร้อมกับไฟนะคะ 3 จุดนะคะ แล้วก็น้องรัฐ up เพิ่มมาเป็นตัวอะคริลิก Ranger ให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะน้องรัฐก็อัปเกรดเป็นตัวอะคริลิก Ranger มาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทามากๆเลยนะคะ ถัดไปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวลงมาดูด้านล่างกันบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะจะเป็นสเกิร์ตวิกเตอร์มาพร้อมกับตัววิกเตอร์เป็นรุ่น V2 นะคะ หล่อๆตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลยนะคะดุดันมากค่ะ เดี๋ยวไปถัดไปค่ะด้านข้างนะคะขออนุญาตค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวซุ้มล้อมาให้ด้วยเป็นสีดำด้านค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้โอ้โห แบบ แต่งเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมากันที่ตัวล้อค่ะ ขับเดิมๆขอเดินดีกว่านะคะคันนี้ลูกค้าแจ้งไว้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กลายนี้เลยนะคะ มาพรัดมาด้วยยาง RD Centric นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 20 เลยนะคะ นี่ขับได้ทุกสภาพถนน แล้วก็ที่สำคัญค่ะออฟโรดและดุดันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญค่ะ จะมีในส่วนของตัวยกสูงเพิ่มอีก 2 นิ้วนะคะ พร้อมปีกนกกันโค้งนะคะ ตัวนี้ขับแบบบนถนนแบบนิ่มเกาะถนนแน่นอนค่ะ ถัดไปนะคะมาในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ นี่ลูกค้าบอกเลยว่าขอเป็นชุด HAMMER รอบคันนะคะรัฐจัดให้ค่ะตรงนี้ค่ะเป็นตัวบันไดข้างเหล็ก HAMMER นะคะตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้น้องรัฐอัปเกรดเพิ่มเป็นตัวครอบมือจับให้ด้วยนะคะ เบ้ามือจับให้ด้วย ถัดไปด้านข้างค่ะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะคะของ HAMMER ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆดีไซน์นี้ค่ะ ดีไซน์ทรงปืนกลนะคะ นี่เผื่อพี่ๆท่านใดที่กำลังเล็งอยู่นะคะ ตัวนี้ชุดแต่งหล่อมาก แล้วก็มีไฟส่องกระบะด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะมาในส่วนของด้านหลังบ้างค่ะ ฝาท้ายนี้น้องรัฐครอบมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นตัวของชุดแต่งวิกเตอร์อีกเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับอะคริลิก Ranger นะคะทำให้ด้านหลังเนี่ยแบบไม่ได้โลนนะเนี่ยตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ ถัดไปค่ะในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะ ก็ยังเป็น HAMMER เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมาก แล้วก็มีห่วงแดงมาให้ด้วยนะคะ พร้อมลากจูงเลยค่ะ ชุดแต่งตัวนี้นะคะ นอกจากตัวชุดแต่งแล้วของลูกค้าค่ะ ขออัปเกรดเป็นตัวไฟท้ายตัวท็อปให้ด้วยนะคะ นี่เลยหล่อมากนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังชมอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะคันนี้พอจะถูกใจพี่ๆทางบ้านไหมคะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรหารัฐได้ที่เบอร์ 0955259137 นะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้ามาที่โชว์รูมพระราม 5 น้องรัฐประจำการทุกวันค่ะ สามารถโทรเข้ามานัดคิวกันได้เลยนะคะ หรือท่านใดค่ะอยากทดลองขับ เรามีรถทดลองขับพร้อมบริการค่ะ และของเรานะคะน้องรัฐประจำอยู่ที่พระราม 5 นะคะ อย่างที่แจ้งไว้แล้วก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้เลยสำหรับรถฟอร์ดนะคะ XLS ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ราคารถอยู่ที่ 899,000 บาท แต่ราคานี้น้องรัฐไม่ขายค่ะ ขายเพียงราคา 799,000 บาท เท่านั้นค่ะ ยังไงก็รีบทักเข้ามาเยอะนะคะ เพราะว่ารถโปรโมชั่นตัวนี้ค่ะ มีจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็ท่านใดค่ะ ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรัฐด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าน้องรัฐจะมาแนะนำการใช้งานตัวรถ หรือจะมารีวิวรถส่งมอบนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีเนี้ยภาระลูกค้า50,000แต่เงินลูกค้า40,000
วิกเตอร์เขาเรียกวิน
เลย
วิส